สวัสดีค่ะ มีรถซีดาน4ประตูสภาพสวยๆสภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ มีรถใหม่มากๆเลยค่ะ ปี 19 นะคะ Mazda2 นะคะ 1.3 High Connect เกียร์ออโต้ปี 2019 นะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีแดงค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction นะคะ push start นะคะไมล์20,000 เองนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ กล้องส่องถอยกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ รถมือแรกค่ะ เติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะคะ รถสภาพป้ายแดงเลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 8,000 บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 16,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถซีดาน 4 ประตูสภาพดีสวยพร้อมใช้นะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ รถสภาพป้ายแดงเลยนะคะ ใครได้ไปนี่โชคดีมากๆเลยนะคะ Full Option กล้องส่องถอย แอร์ระบบดิจิตอลพวงมาลัย multifunction นะคะสองฝั่งนะคะ push start ไมล์20,000แท้ๆด้วยค่ะ รถสภาพป้ายแดงเลยนะคะผ่อนสบายๆ เดือนละ 7-8,000 บาทเองค่ะ Mazda2 1.3 High Connect เกียร์ออโต้ปี 2019 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ